จ้าเอสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แพนเค้กอยู่ที่เมือง Genk นะคะก็ไม่ไกลจากบ้านแพนเค้กค่ะ วันนี้แพนเค้กก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ กิจกรรมการช้อปปิ้งกิจกรรมของคนที่นี่ว่านอกเหนือจากการช้อปปิ้งแล้ว area นี้เขายังมีกิจกรรมการนั่งจิบชา จิบกาแฟ พักผ่อนหย่อนใจกันในช่วงวันหยุด weekend ค่ะเพื่อนๆค่ะ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวแพนเค้กจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะให้เพื่อนๆเห็นเลยว่าผู้คนนะคะถ้าเกิดว่า walking on street แบบนี้ไม่จำเป็นต้องสวมใส่แมสค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปใน shop หรือว่าร้านอาหารหรือว่าร้านเค้กร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟอย่างเงี้ยสวมใส่แมสก่อนนั่งที่โต๊ะก็ถอดแมสดื่มกาแฟได้ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะคะ ว่าคนที่นี่เขาชื่นชอบในวันหยุดเขาทำอะไรกันเขามานั่งจิบกาแฟพูดคุยเม้าท์มอยอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ เย้
มาค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือ Avenue นะคะแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ที่นั่งจิบกาแฟ จิบชา รับประทาน lunch นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศผู้คนเนี่ยเขาสามารถนั่งรับประทานอาหารได้ที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะ จิบชาจิบกาแฟอย่างที่บอก จัด decoration ได้ดีมากนี่ก็เป็นสีธงชาติของเบลเยียมนะคะ สีดำสีแดงสีเหลือง It's a very nice one นะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบ come back again เรียกได้ว่า normal life again อันนี้ดีอ่ะทำดีมากเลยเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากนะคะ มีนกด้วย decoration เห็นผู้คนเขาบอกว่าเขามาแบบ อารมณ์แบบว่านั่งจิบ เห็นไหม break time เมาส์มอยนะคะ ก็เป็น normal life again ค่ะ ถือว่าคึกคักเลยทีเดียวนะคะที่นี่ ให้เพื่อนๆเห็นเลย จัด decoration ก็สวยด้วยนะคะ ผู้คนก็ enjoy life ค่ะนะคะ ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวแพนเค้กจะพาเพื่อนๆไปที่ซาร่ากันนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของแพนเค้กนี้ก็คือจะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันช้อปปิ้งกันอีกนะคะ ก็ถือว่าเห็นไลฟ์สไตล์ของคนที่นี่แล้วนะคะ นี่เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ที่นี่คือเมือง Genk ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค